สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับทำเนียบประธานาธิบดีของรัสเซียนั้นกำลังเฝ้าจับตามองการลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐของกมลาแฮร์ริสพร้อมชี้แจงนะครับว่าที่ผ่านมารองประธานาธิบดีผู้หญิงคนนี้ไม่เคยทำประโยชน์เป็นชิ้นเป็นอันต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนอกเหนือไปจากการใช้คำพูดที่ไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นตัดสินใจถอนตัวจากการเลือกตั้งนะครับหลังถูกคนในพรรคเดโมแครตกดดันอย่างหนักและประกาศให้มีการสนับสนุนกมลาแฮร์ริสซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีของตนเองเป็นผู้แทนพรรคคนใหม่เพื่อต่อสู้กับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านผู้สื่อข่าวนั้นก็ไปถามดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียซึ่งเขาก็ตอบคำถามนะครับบอกว่ารัสเซียเองนั้นก็เซอร์ไพรส์กับการตัดสินใจของโจไบเดนแต่ก็บอกว่าสถานการณ์ไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นก็ทำให้รัสเซียได้เรียนรู้ว่าจะไม่ประหลาดใจอะไรกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาอีกทั้งรัสเซียก็มีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าที่จะต้องใส่ใจมากกว่าไปใส่ใจสนใจการเมืองของสหรัฐอเมริกาในช่วงไม่กี่ปีมาสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาสอนเราให้เลิกประหลาดใจกับทุกสิ่งทุกอย่างเราจะไม่ประหลาดใจเท่าไหร่นักสำหรับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนี้โฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียยังกล่าวย้ำนะครับบอกว่ารัสเซียนั้นมีเรื่องสำคัญที่สุดคือการบรรลุเป้าหมายของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในการเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนเขายังตอบคำถามด้วยนะครับว่าการลงชิงประธานาธิบดีสหรัฐของกมลาแฮร์ริสนั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐพร้อมย้ำว่าที่ผ่านมานั้นเขาตอบนะครับไม่เคยเห็นแฮร์ริสนั้นทำสิ่งใดที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐดีขึ้นนอกจากใช้วาจาที่ก้าวร้าวไม่เป็นมิตรกับรัสเซียขณะนี้เรายังประเมินการลงสมัครรับเลือกตั้งของแฮร์ริสในแง่มุมของความสัมพันธ์ไม่ได้เพราะที่ผ่านมานั้นไม่เคยเห็นเธอทำประโยชน์ใดๆให้กับความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่าย ถ้อยแถลงของเธอเต็มไปด้วยคำพูดที่ส่อเจตนาไม่เป็นมิตรต่อรัสเซียแต่การกระทำของเธอในแง่ของความสัมพันธ์ทวิภาคีไม่บวกแต่ก็ไม่ลบ แฮร์ริสออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนอยู่บ่อยครั้งและกล่าวหาว่ารัสเซียนั้นทำสงครามที่ป่าเถื่อนและไร้มนุษยธรรมเมื่อถามว่าแล้วประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเคยพบหรือว่าติดต่อกับกมลาแฮร์ริสบ้างหรือไม่ดมิทรี เปสคอฟตอบว่าเอาจริงๆนะผมจำไม่ได้เลยว่าประธานาธิบดีปูตินกับคุณแฮร์ริสเคยคุยกันสักครั้งตอนไหนก่อนที่โจไบเดนนั้นจะประกาศถอนตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเคยพูดอยู่หลายครั้งว่าเขาคิดว่าไบเดนเป็นตัวเลือกผู้นำสหรัฐที่ดีกับรัสเซียมากกว่าโดนัลด์ทรัมป์แม้ตนเองจะเคยถูกประธานาธิบดีวัย แปดสิบเอ็ด ปีสบถด่าก็ตามแต่ว่าทางด้านโจไบเดนนั้นเป็นผู้นำที่สามารถเดาทางได้ง่ายกว่าโดนัลด์ทรัมป์ที่มีแนวคิดที่อาจจะเดาความคิดเหล่านั้นเนี่ยได้ยากกว่านี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับการตอบคำถามต่อสื่อมวลชนของดมิทรี เปสคอฟนั้นเป็นการบอกอย่างชัดเจนว่าที่ผ่านมาทางด้านแฮร์ริสนั้นไม่เคยทำประโยชน์อะไร นอกจากด่ารัสเซีย นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ